สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักเรียนทุกท่าน วันนี้ครูจะสอนทำขนมดอกไม้ต่อนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะสอนให้นักเรียนดูนะคะ ว่าวิธีทำในการจับจีบดอกไม้เป็นอย่างไร และส่วนผสมของครูจะใช้แป้งอารัวค่ะ เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ที่ครูทำขึ้นมาเพื่อการสอนนะคะ ก็จะมีอยู่ถุงใหญ่ ก็จะมีอยู่ 3 ถุงเล็กข้างในนะคะ ถุงหนึ่งก็บรรจุอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมได้ ในนี้ก็จะมีน้ำตาล มีแป้งผสมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติก็ไม่หวานจนเกินไปค่ะ 1 ถุงใหญ่ก็จะมี 3 ถุงเล็กนะคะ และใน 1 ถุงเล็กเนี่ยก็มีส่วนผสมง่ายๆไม่ยุ่งยากเลย ซึ่งครูก็จะมีบอกไว้นะคะ ก็จะมีผสมกะทิ 1/4 ถ้วย นมสดจืด 1/2 ถ้วย เท่านั้นเองมาผสมให้ละลายเข้ากันก็สามารถที่จะทำขนมได้ในรูปแบบของงานประดิษฐ์ดอกไม้ได้หลายแบบด้วยกันและอร่อยด้วยนะคะ วิธีทำครูก็มีสอนไว้ให้ ดังนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ แป้ง 200 กรัม 1 ถุงเนี่ยนักเรียนก็ผสมกับกะทิ 1/4 ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นมสดจืดค่ะ นมสดจืด 1/2 ถ้วยตวง เท่านี้เอง เดี๋ยวเรามาผสมลงมือกันเลยนะคะ ครูก็จะนำอ่างผสมมา แล้วครูก็จะเทแป้งลงไปค่ะ นะคะ เอาละ เทลงไปเลยหมดถุงเลยค่ะ 200 กรัมนะ เรียบร้อยแล้วก็จะใส่นมลงไปค่ะ นมสดจืด 1/2 ถ้วย แล้วก็ค่อยๆละลาย สักพักหนึ่งก็ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิหัวหางรวมกันนี่แหละค่ะ ใช้ 1/4 ถ้วยตวงค่ะ ก็ใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันแล้วก็นำไปกรอง แล้วก็นำมากวนในกระทะเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน แป้งก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เราก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหลุดร่อนจากกระทะแบบนี้นะคะ จะใช้นิ้วสัมผัสดูก็ได้ ก็จะไม่ติดนะคะ ไม่ติดมือ ไม่ติดนิ้ว ไม่ติดไม้พาย หลุดร่อนจากกระทะ ใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็นำมานวดนะคะ นวดแล้วเราก็จะคลึงเบาๆค่ะ คลึงเบาๆนะ นวดจนกระทั่งแป้งเย็นนะคะ นวดจนกระทั่งแป้งเย็นคามือเลยนะ เสร็จแล้วแป้งก็จะเนียนนุ่ม ทีนี้เราก็จะพักแป้งไว้เพื่อเตรียมผสมสีต่อไป การพักแป้งครูก็จะให้ใส่ในภาชนะที่เป็นถุงพลาสติก หรือว่าในภาชนะที่มีฝาปิดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาผสมสีกัน ตอนนี้ครูให้แบ่งแป้งออกมานะคะ เพื่อมาทำดอกไม้ตัวนี้นะคะ นักเรียนก็แบ่งแป้งออกมา มีชิ้นเล็กชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นใหญ่ แล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะคะ ว่าเราจะทำกี่ชิ้น ขนาดก็แล้วแต่เรากำหนด แต่ขอให้เป็นสีเข้มสีกลางและสีอ่อนแบบนี้ ครูทำสีชมพูนะคะ ค่ะ ชิ้นเล็กนี้นะคะ ก็เป็นสีชมพูเข้ม และชิ้นกลางนี้ก็เป็นสีชมพูอ่อนลงมา แล้วก็อ่อนสุดนะคะ อ่อนสุดก็เป็น3สี เพราะเดี๋ยวครูจะสอนผสมสีค่ะ ให้จะได้ดอกไม้ที่มี texture สวยๆเนาะ เอาล่ะทีนี้ครูใช้ไส้นะคะ ไส้ครูก็ใช้ไส้ถั่วกวนนี่แหละค่ะ เป็นไส้ถั่วทองกวน นะคะ นักเรียนก็เข้าไปดูสูตรได้ หรือนักเรียนจะใช้เป็นถั่วแดงกวนก็ได้ เป็นเผือกกวนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะ แล้วครูจะนำไปอบควันเทียนหน่อยนะคะ ครูใช้เทียนอบของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยค่ะ ซึ่งครูทำขึ้นมาเพื่อให้เขามีกลิ่นหอม เพราะไส้เขาเป็นไส้ถั่วถ้าเก็บไว้นานจะมีกลิ่นนะคะ เอาล่ะ พอเราอบเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ปั้นไส้ขึ้นมา ปั้นเนี่ยไส้เนี่ยครูใช้อยู่ 10 กรัมค่ะ นะคะ ไส้ 10 กรัม ทีนี้เราก็แบ่งแป้งค่ะ แป้ง 3 สีเนี่ยนะ เราแบ่งออกมาแล้วรวมน้ำหนักกันให้ได้ 20 กรัม นะคะ รวมน้ำหนักกันให้ได้ 20 กรัม ไส้ 10 กรัมนะคะ แป้ง 20 กรัม นำมารวมแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นวงกลมแบบนี้ ปั้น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 คลึงกับมือนะคะ หรือกับโต๊ะก็ได้ ให้เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็กดลงไปตรงกลาง นี่ค่ะ ให้เขาแบนๆลงมาแบบนี้ แต่ให้มีส่วนหนาหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะพลิกขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ให้หนาๆแบบนี้ เพราะว่าส่วนที่หนาๆนี่เราจะต้องจับจีบเขานะคะ เราจะจับจีบเขา เอาละใส่ไส้ลงไป แล้วเราก็บีบริมแป้งเนี่ยค่ะ ที่หนาๆเนี่ยให้บางออกไปเพื่อที่เราจะนำ ขึ้นมาห่อตัวไส้ นะคะ เนี่ยบีบออกไปเนาะ แล้วก็บีบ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 ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จับขึ้นมา ขยุมขึ้นมา จับขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหุ้มไส้เขาเข้ามาค่ะ กดลงไปแล้วก็หุ้มแบบนี้ นี่ครูหุ้มขึ้นมานะคะ ให้มิดค่ะ ให้มิดชิดเลย ไม่ให้เห็นไส้เลยนะคะ ไม่เห็นไส้เลย เอาละเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะพลิกกลับขึ้นมา ค่ะ ด้านนี้ก็จะหนา ด้านนี้ก็จะบางใช่ไหมคะ เพราะว่าเราห่อด้านล่าง พลิกกลับขึ้นมาค่ะ ได้ละ ทีนี้เราก็ปั่นค่ะ ปั่นให้เขามีลักษณะเป็นทรงรี เป็นทรง รีรีขึ้นมานะคะ รีรียาวๆขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ปั่นขึ้นมา เดี๋ยวครูจะสอนหลายวิธีนะ นักเรียนคอยดูไปนะคะ ค่ะ คอยสังเกตไปนะคะ แล้วก็หัดทำไปเรื่อยๆค่ะ หัดทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งเองนะ แล้วก็จะสวยงามเป็นวิทยาทาน ครูนำกระทงพลาสติกมานะคะ ครูก็มาทาเนยขาวนะ ทาไว้ก็ปริมาณมากหน่อย เพราะเดี๋ยวทำหลายชิ้นนะคะ เสร็จแล้วครูก็นำแป้งที่ทำไว้เป็นวงรีเนี่ยค่ะ เป็นทรงรีเนี่ยมาวางลงไป แล้วก็กดลงไป ให้เขาอยู่ตัวอย่ากดแรงนะคะ ให้ทรงเขาสูงๆเป็นทรงรีอยู่นะคะ ตอนนี้ครูจะสอนวิธีจับจีบนะ ค่ะ นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะ ใครที่ยังจับจีบไม่เป็นก็ค่อยๆดูไป ใครที่จับเป็นแล้วก็อยากจะจับจีบแบบครูก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะคะ ครูจะสอนให้นะ เอาละ ตอนนี้ มีอีกส่วนหนึ่งนี่อีกวิธีหนึ่งนะคะ แป้งทั้งหมดนะคะ 20 กรัมนะคะ 20 กรัม นักเรียนก็ นำส่วนที่เป็นสีเข้มๆเนี่ย สีเข้มๆเนี่ยค่ะ นะ ปั้นกลมๆเนียนๆ แล้วนักเรียนก็กดลงไปแบนๆ แล้วก็วางลงไป อันนี้ยังไม่มีไส้นะคะ เฉพาะตัวแป้งนะ 20 กรัม อันนี้เป็นการห่อแบบที่2ค่ะ เป็นการห่อแบบที่2นะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเห็นนะคะ ด้านนี้แล้วก็พลิกขึ้นมา เห็นไหมคะ ยังมีความหนาอยู่นะ เพราะส่วนที่หนาๆนี่แหละที่เราจะจับจีบจะได้ไม่ทะลุนะคะ ไส้จะได้ไม่ทะลุ แล้วเราก็ห่อขึ้นมา ส่วนที่บางๆที่เราดึงไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็บีบขึ้นมา เห็นไหม บีบขึ้นมานะ บีบขึ้นมา ก็ขยุมขยุมให้เขาเนียนๆ พลิกกลับขึ้นมา เห็นไหม ก็จะเป็นสีชมพู นี่เราก็จะได้ดอกสีชมพูนะ เราก็จะได้เป็นดอกสีชมพู แล้วก็ปั่นๆกลึงๆเขาให้เป็นทรงรีรี เป็นทรงรีรี รีรีละ เห็นไหมคะ ยาวๆ เดี๋ยวเราก็วางไปในถ้วย ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้วยนี้ทาเนยขาวนะ ถ้วยพลาสติกนี้ทาเนยขาว เอาละ เรียบร้อยละ ทีนี้วางไว้ ได้2แบบนะ ได้การทำสี2แบบแล้วนะคะ ได้การทำสี2แบบแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้ครูจะให้ดูนะ ครูจะให้ดู นี่ที่นักเรียนคลึงไว้นี่เห็นไหม ที่เราปั้นไว้นี่ ผสมสีกัน นะคะ กดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ กดลงไปยังไม่มีไส้เห็นไหม แล้วเราก็บีบ อันนี้เป็นการห่อ เป็นการห่ออีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นักเรียนกดลงไปนะ กดลงไปให้เป็นรูตรงกลางเนี่ย ไม่มีไส้นะคะ นี่มีแต่แป้ง 20 กรัมนะ กดลงไปแล้วก็บีบขึ้นมา เขาก็จะเป็นรู ให้เขากว้างอีกนิดนึง นี่บีบให้บางๆนะคะ บีบให้บาง แต่ส่วนนี้จะหนานะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะหนานะ ค่ะ แต่ด้านนี้จะบางนะ แล้วก็ เอาไส้ใส่เข้าไป แล้วก็บีบ เห็นไหม แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะคะ จะสะดวกห่อแบบไหนก็ ทำตามได้นะ ครูสอนไว้ 2-3 แบบด้วยกัน แล้วก็จะปั้นเขาให้เขาเป็นทรงรีขึ้นมา แล้วก็นำใส่กระทงพลาสติกนะคะ เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อยละ เห็นไหม เราก็จะได้หลายสีด้วยกัน แล้วก็หลายแบบวิธีการห่อก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ครูสอนให้ จะได้ทำกันได้สวยๆ แล้วก็สะดวกด้วยนะ นี่เรามาดูที่จับจีบนี่เราต้องทาเนยขาวนะคะ ครูใช้เนยขาวทานะ ใช้เนยขาวทา ทาทั้งข้างในข้างนอกค่ะ ทาให้หมดเลยข้างล่างข้างบน เวลาที่จับจีบจะได้ไม่ติดแป้งนะคะ ทามือเราหน่อยก็ได้ตรงนิ้วที่เราจับนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ ครูจะสอนจับนะ เห็นไหมคะ สีชมพูสวยเลยทีเดียว ตอนนี้ครูจะจับเป็นตัวทีนะคะ ก็คือนักเรียนลงไปกลีบที่1นะ กลีบที่1 พอกลีบที่2นักเรียนลงตรงกลาง เห็นไหมคะ ตรงช่วงกลางนะ ลงไปช่วงกลางเลยค่ะ ตรงกลาง เห็นไหม ลักษณะจะเป็นตัวทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับจีบไปค่ะ จับจีบไปก็ลงตรงกลางนั่นแหละ ลงตรงกลางของกลีบ แล้วเราก็จะจับไปค่ะ จับไปรอบๆที่เราลงเป็นตัวทีไว้นั่นแหละนะคะ เวลาจับนักเรียนก็สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปเนี่ย สอดเข้าไปแล้วก็บีบให้เขาตั้งๆ ให้กลีบเขาตั้งอยู่ เห็นไหม เห็นไหมคะ กลีบเขาจะตั้งนะ ครูจะให้กลีบดอกไม้ตั้งอยู่ เพราะว่าเขายังเป็นส่วนข้างในใช่ไหม เขายังเป็นส่วนข้างใน แล้วก็ให้เขาตั้งไว้ นี่ค่ะ ตั้งไว้ ค่ะ แบบนี้นะคะ เรียนก็จับไปเรื่อยๆค่ะ จับไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าที่จับจีบของนักเรียนเนี่ยติดนะ นักเรียนก็เอาเนยขาวทาเนาะ ค่ะ ก็จับเบาๆ เพราะว่าถ้านักเรียนแทงแรงเนี่ยจะไปโดนไส้นะ นะคะ ขนมชิ้นนี้มีไส้นะคะ ขนมดอกไม้นี่มีไส้อยู่ เป็นไส้ถั่วนะคะ เป็นไส้ถั่วที่เราใช้ เป็นถั่วกวน จะเป็นเผือกกวนก็ได้นะ เห็นไหมคะ นี่ครูบิดขึ้นมา เห็นไหม พอเราจับแล้วครูบิดขึ้นมาหน่อย ลักษณะทรงก็แล้วแต่นักเรียนจะคิดละค่ะ ทีนี้ เพราะว่าตรงกลางเขาตรงแล้วเนี่ย พอตรงกลางได้ตรงกลางตรงแล้วด้านข้างเนี่ยเราสามารถที่จะหนีบแล้วแบบว่าบีบออกมาให้เขาบานได้นะ ตรงกลางเขาแย้มแล้ว เพราะฉะนั้นด้านข้างนี่เราบีบออกมาได้ ก็บีบไปจนกว่านะคะ หนีบไปจนกว่าจะถึงชั้นสุดท้ายอะค่ะ ชั้นสุดท้ายที่เราไม่สามารถจะหนีบได้ เขาก็จะติดกับกระทง เขาหนีบไม่ได้แล้วเราก็พอนะคะ ถ้าเรายังหนีบได้อยู่เราก็หนีบไปดอกเขาก็จะบานสวยออกมา ซึ่งข้างบนเขาก็จะตรงๆอยู่นะคะ เห็นไหม ค่ะ เสร็จแล้ว หนีบได้แค่นี้ก็พอ ก็หยุดแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องฝืนเนาะ ค่ะ ได้แล้ว สวยไหม เอาละ เดี๋ยวครูจะสอนอีกนะคะ นักเรียนดูไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำ ใจเย็นๆ เย็นๆ อันนี้สวยนะ อันนี้เป็นสีพาสเทลเลย นี่ค่ะ หนีบไปตรงกลาง แล้วครูบอกว่าให้ทำลักษณะเป็นตัวทีใช่ไหม ก็คือตรงกลาง นี่ตรงกลางตรงนี้ นี่กึ่งกลางตรงนี้ กึ่งกลางของกลีบแรกเนาะ เห็นไหมคะ กึ่งกลางของกลีบที่2 จากนั้นก็วนไปเรื่อยๆค่ะ วนไปให้มีลักษณะตั้งๆ จำไว้ว่าข้างในของดอกไม้เนี่ย เขาจะต้องตั้งไว้ ก็คือให้เขาแย้มๆ จะตูมจะแย้มก็ได้ แต่ยังไม่ให้บานนะ ค่อยๆหนีบไป หนีบไปเรื่อยๆให้รอบ ให้รอบใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆหนีบแล้วเบาๆมือด้วยล่ะ เพราะเรามีไส้อยู่นะ นักเรียนค่อยๆทำ ครูจะสอนไปหลายครั้งหลายแบบสอนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่ สามารถที่จะทำทรงนี้ได้ นักเรียนก็ทำทรงนี้นะ ถ้าใครที่มีทรงของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถมาดัดแปลงแล้วก็ดูเป็นวิทยาทานได้นะคะ ค่ะ ครูก็ใช้แป้งนี่แหละ ใช้แป้ง อาลัวดอกไม้ของครูนี่แหละทำ แต่ถ้านักเรียนมีแป้งของนักเรียน นักเรียนก็ใช้แป้งของนักเรียนก็ได้ แต่ดูวิธีทำเป็นวิทยาทานที่ครูสอนให้นำไปใช้ในเทคนิคต่างๆนะคะ เห็นไหม สองดอกนี้เห็นไหมคะ การให้สีเห็นไหมคะ ก็จะสวยงามแตกต่างกัน ตอนนี้มาดูวิธีการให้สีอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ครูแต้มเข้าไปเลย นะคะ ก็เป็นแป้งที่เรากวนเสร็จแล้วได้มาเรียบร้อยแล้ว ครูเราก็ ใส่สีแล้วก็นวดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ครูก็จะนวด นวดไม่ต้องให้เขาเข้ากัน นะ นักเรียนจะใช้เป็นสีเหลือง สีชมพู สีม่วง สีอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ครูใช้ให้เป็นสีชมพู เพราะว่าจะได้ดูง่ายนะคะ แล้วก็ดูหวานๆ นักเรียนจะเป็นดอกสีม่วง สีเหลือง สีฟ้า ก็แล้วแต่นักเรียนจะชอบนะ เสร็จแล้วก็หยิบออกมาเห็นไหมคะ น้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัม นะ น้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัม เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็อย่างนี้ก็เร็ว นะคะ แบบนี้เร็ว ได้มาเรียบร้อยแล้ว นะ เสร็จแล้วเราก็ไปห่อไส้นะ อย่างที่ครูบอก ไส้ 10 กรัมค่ะ เห็นไหมคะ แล้วนี่ครูจะจับจีบให้ดู นะคะ จับจีบเหมือนกันแหละ ลักษณะก็คือตรงกลางจะต้อง เป็นไงคะ จะต้องตั้งไว้ใช่ไหมคะ ตั้งไว้ นักเรียนจะทำสวยทุกดอกเลยค่ะ ทุกดอกเลย ถ้านักเรียน ตั้งกลีบตรงกลางนะคะ จะสวยทุกดอก เพราะว่าเราจะให้เขาตูมแย้มแล้วบาน ท่องไว้เลยค่ะ ตูมแย้มบานนะคะ กลีบแรกก็คือตูม กลีบที่2นะคะ ก็คือเริ่มแย้มละ นี่ค่ะ แย้มละ ทีนี้เราเริ่มบานแล้วนะ ค่อยๆบาน เห็นไหมคะ แล้วก็ จับเข้าไป ก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนกระทงพลาสติกข้างล่างนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ครูก็ไม่ได้ยกขึ้นนะ วางกับ พื้น โต๊ะนี่แหละ ค่อยๆหมุนไปเนาะ ค่ะ หมุนไป ก็จีบไปเรื่อยๆจนกว่าจะจีบไม่ได้ แทรกตรงนี้อีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการผสมสี โดยที่ใส่สีนวดเข้าไป ไม่ให้สีเข้ากันนะคะ ให้สีเหลือบๆกัน เดี๋ยวทำให้ดูชิ้นหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็ไง เอาละ เป็นตัวทีเนาะ ค่ะ จากนั้นก็เป็นไงคะ ก็จีบเป็นตัวที ทีนี้ก็จีบแบบตั้งๆ ให้ตั้ง ตูมและ แย้ม อันนี้ก็ทำให้เขาแย้มออกมา เขาก็เริ่มแย้มออกมาแล้วนะคะ นักเรียนค่อยๆดูไปนะคะ ดูซ้ำๆ หลายท่านบอกว่าอยากจะทำดอกไม้ที่ให้มีลักษณะ จินตนาการ ให้เหมือนของครูนะคะ นักเรียนก็ดูเนี่ยค่ะ ครูสอนให้แบบนี้ ครูจะสอนหลายแบบนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปนะ แล้วก็ค่อยๆดูไป สงสัยอะไรก็ถามครูได้ แต่ถ้าดูซ้ำๆกัน เดี๋ยวนักเรียนก็ทำได้เองนะคะ ก็เปิดดูซ้ำๆกัน เห็นไหมคะ ครูจะให้แต่ให้นักเรียนท่องเอาไว้อะ อย่าลืมนะ ตูมแย้มบาน ตอนนี้บานแล้ว เนี่ยค่ะ ครูก็หนีบไปจนกว่า จะถึงกระทงข้างล่างนั่นแหละ ก็จะติดกระทงก็จะหนีบไม่ได้แล้ว เขาก็บานพอดี เพราะสวยงาม นะคะ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ นะ เวลาเราจับสัมผัสเราก็จับที่กระทงเนาะ ก็ง่าย เอาละ ทำได้ทุกคน รับรองค่ะ ทำได้ทุกคน เรียบร้อยเห็นไหม สวยเนาะ เห็นไหม ใจเย็นๆเท่านั้นเอง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ครูหวังว่าหลายท่านนะคะ และนักเรียนทุกท่านก็คงจะมีความสุข และสนุกกับการทำขนมกับครูนะคะ สงสัยอะไรสอบถามมาได้นะคะ 098-014-2609 เป็นเบอร์ไลน์ของครูเองค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ และครูจะทำขนมและนำขนมแปลกๆใหม่ๆ สวยงามมาสอนต่อไปนะคะ